แต่งตั้ง คณะรัฐมนตรี
ครับ
นายกก็พาคณะรัฐมนตรีไปถวายสัตย์ หลังจากนั้นต้องแถลงนโยบายภายใน15วัน แถลงนโยบายเสร็จก็ถือว่าเริ่มวัน ในการปฏิบัติในหน้าที่ทั้งตัวนายกและรัฐมนตรี ไอ้ช่วงที่มันเป็นรอยต่อกันแบบนี้เนี่ยนะครับ คือวันนี้ผมว่าความสนใจของประชาชน ไม่มีเรื่องไหนใหญ่กว่าเรื่องกัมพูชา
ครับ
เรื่องพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็มีมาแทรกกันบ้าง เรื่องการย้ายพรรคการเมืองของนักการเมือง ซึ่งเราเองก็แลเห็นกันอยู่แล้วว่า ในระยะเวลา4 เดือนนี้ จะเป็นการโยกย้ายกันชนิดที่ นะครับชนิดที่คาดไม่ถึงเพราะจะต้องเตรียมการเรื่องการเลือกตั้ง เวลานี่นะครับสำหรับนักการเมือง4 เดือนเนี่ย มันมีความจำเป็นกัน นะครับนักการเมืองเขารู้ระเบียบกกต.ว่าก่อนพระราชกฤษฎีกากี่วัน นะครับที่จะเริ่มนับตั้งแต่เรื่องป้ายตั้งแต่เรื่องขนาด ตั้งแต่เรื่อง งบประมาณที่จะใช้ นะครับว่าในช่วงที่ยังไม่มีพระราชกฤษฎีกานั้น ยังไม่ได้มีการนับ แต่ทันทีที่มีพระราชกฤษฎีกานั้น แน่นอนที่สุดนั้นนะครับก็จะเริ่มนับของการใช้จ่ายงบประมาณ รวมเป็นค่าเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นในระยะเวลา4 เดือนนี้จึงเป็นนาทีทอง ของบรรดานักการเมืองนักเลือกตั้งทั้งหลาย ที่เขาต้องบริหาร การจัดการทุกชนิดเนี่ย ให้จบสิ้นนะครับ เกินครึ่งหรือ 70-80 กันไปเสียก่อน ที่เหลือนั้นก็ใช้เวลาของการ เลือกตั้ง ที่ว่าไม่น้อยกว่า45แต่ไม่เกิน60นั่นเนี่ย ซึ่งเนี่ยนะครับ อย่างไรนักการเมืองถ้าจะตัดสินใจ ไม่ว่าจะอยู่พรรคเดิม หรือจะย้ายพรรคใหม่ ยิ่งจะต้องมีการย้ายพรรคใหม่นั้นก็ยิ่งจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจกัน และก็คำอธิบาย ให้กับประชาชนนะครับให้เขามีเวลากันตั้งหลักพอสมควร เพราะฉะนั้นอย่าได้แปลกใจนะครับว่าการอพยพการย้ายพรรคก็จะเรียงขึ้นตามลำดับ
ครับ
ส่วนเรื่องนี้นะครับเรื่อง MOA ยังไงก็ คุณอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยนะครับก็คงจะไม่รวบรวมเสียงให้ถึงครึ่งหรอกเพราะว่าไม่มีความจำเป็นอะไร เพราะนี่นะครับสถานการณ์ในทางการเมืองข้างหน้านั้น อยู่เกิน4 เดือนก็มันเสียหายกับตัวเองเปล่าๆนะครับสู้จะคิดไป4 ปีข้างหน้า นะครับมันมีอนาคตและไม่ต้องพกกับคำว่าตระบัดสัตย์ แต่ว่านี่นะครับเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องไทยกัมพูชา
ครับ
ว่านี่นะครับท้ายที่สุดจะได้ใช้ความเด็ดขาด ในการยกเลิก MOU 43 หรือ 44 กันหรือไม่ เพราะเนี่ยนะครับถ้าไม่มีการยกเลิกกันเนี่ย เห็นไหมปัญหามันก็จะแบกรับกันไป และก็ประชาชนก็จะทวงถามเสียงดังกันมากขึ้น นะครับแต่ว่าเอาแฟร์ๆกันว่า ขณะนี้ยังไม่เริ่มต้นการปฏิบัติในหน้าที่ คณะรวมพลังแผ่นดินเนี่ยนะครับหลังจากมีการถวายสัตย์เสร็จ เราคงจะได้มีการไปยื่นหนังสือไปยังนายกรัฐมนตรี ความเป็นจริงนั้นนะครับ ในแต่ละเรื่องก็เป็นประเด็นที่ทางพรรคของนายกรัฐมนตรีเอง ไม่ว่าเรื่อง MOU 4344 เนี่ยเสนอญัตติเนี่ย นะครับก็เพื่อเนี่ยนะครับที่จะเรื่องการยกเลิก ความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องไปศึกษาเสียเวลาละ เพราะนี่นะครับ แค่ข้อเท็จจริงปรากฏว่ามีการละเมิด และจะทำให้ไทยเสียหายตามลำดับนั้น แค่นี้ก็มีเหตุผลมากอยู่แล้ว ส่วนการเจรจาในอนาคตเนี่ยนะครับจะเป็น MOU 6869 หลายคนก็บอกว่าถ้าไม่มี MOU 4344 กัมพูชาเขาจะไม่เจรจา ก็ช่างหัวกัมพูชาสิ ก็ถ้ามีเนี่ยครับการเจรจาและละเมิดไม่มีการปฏิบัติการ นะครับตามเงื่อนไขข้อตกลง และคุณจะเจรจาไปหาหอกอะไร นะครับ เพราะนี่นะครับก็เห็นชัดเจนว่าขนาดว่าเจรจาที่ก่อกงเสร็จแล้วเนี่ยของเราดันไปแถมอ้างชาติที่3นะครับขอร้องเจรจาเปิดด่าน และจนกระทั่งบัดนี้นะครับที่หนองหญ้าแก้วยันเนี่ยนะครับที่โดนเอาเนี่ย ก็เห็นไหมสถานการณ์มันไม่จบไม่สิ้น นะครับต่อให้คุณเจรจากันให้ตาย นะครับก็คือเจรจาเพื่อไม่ปฏิบัติตาม มีบันทึกเนี่ยนะครับ ข้อตกลง แล้วก็ไม่ปฏิบัติตาม แล้วก็อยู่ท่ามกลางความโง่เขลากันแบบนี้ ผมว่าบ้านเมืองมันเดินต่อไปยากนะครับวันนี้นี่นะครับก็อย่างไรก็ตามก็เป็นการวัดใจ รัฐบาลผู้มาใหม่อย่างที่ผมบอกว่าถ้าทำเข้าตาประเด็นกัมพูชาเรื่องเดียวนั่นเนี่ย พูดง่ายๆว่า ความนิยมเนี่ยนะครับแทบจะล้นนะ เพราะต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ความนิยมของรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งที่ผ่านมานั้น ที่ได้คะแนนความนิยมต่ำ5เนี่ย
ครับ
ก็เป็นเรื่องไทยกัมพูชา จากประเด็นคลิปเนี่ยเป็นหลัก นะครับเรื่องไม่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์เนี่ย นะครับตาม การแถลงนโยบายหรือนโยบายที่ใช้ในการหาเสียง ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่มันไม่แรงเท่ากับความรู้สึกประเด็นไทยกัมพูชา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับรัฐบาลของคุณอนุทินชาญวีรกุลเนี่ย จะต้องตระหนักว่านี่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากแล้วเห็นภาพปรากฏวันนี้
อืม ครับ
นะครับเราเป็นเรื่องอะไรจะไปสลายม็อบการชุมนุมของคนกัมพูชา
อืม
นะครับถ้ามาตรการทางกองทัพเรามีความแข็งแรงเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยนะครับคฟ.ก็จะไปอยู่ตามแนวชายแดนไอ้นี่ก็เลอะหนักเข้าไปใหญ่เหมือนกันแต่เอาละนี่นะครับการจัดการในส่วนประชาชนด้วยกันนั้น มาตรการต่างๆนั้นผมเชื่อว่าที่หนองหญ้าแก้วถ้ามีอีกเดี๋ยวคนไทยก็ต้องไปกัน
ครับ
นะครับเหมือนกับที่หนองจาน แต่มันชี้ให้เห็นว่าความไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนั้น มันทำให้สถานการณ์มันลุกลามจนถึงปัจจุบันนี้ คือรัฐบาลเนี่ยครับจะทำเรื่องใดก็ตาม แต่ว่าเรื่องใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องไทยกัมพูชานี่ไม่นับเงื่อนไขต่างๆที่เราพูดกันมาแทบทุกวันว่า จะต้องยกเลิกอะไรกันไปบ้างแต่ว่าสิ่งณขนาดนี้นั่นเนี่ย คือการเป็นนักการเมือง การเป็นผู้ปกครองนั้น ก็สามารถทำได้หลายๆเรื่องในเวลาเดียวกัน แต่เรื่องหนึ่งอะไรนะครับที่ไม่ควรจะทำอะไรที่กระทบ กระเทือนต่อความรู้สึกของประชาชน ก็มีตัวอย่างให้เห็นกันมาแล้ว
นะครับเพราะงั้น เรื่องนโยบายกัมพูชาเนี่ยจริงๆสามารถทำอย่างเร่งด่วนหรือมันจะเดินหน้าไปสู่จุดไหนหรือการสร้างรั้วในรูปแบบไหนหรือการพูดคุยเจรจาไปถึงการ กระตุ้นให้ทางกัมพูชาเนี่ยได้มากู้ วัตถุระเบิดหรืออื่นๆใดๆที่อยู่บริเวณริมชายแดนพอจะทันไหมครับพี่ตู่ภายใน4 เดือนนี้ถ้าเอากันตามตรง
คือปัญหาก็คือว่า นะครับ ถ้าประเทศไทยเราทางเลือก นะครับเจรจาก็เจรจา แต่เจรจาภายใต้เงื่อนไขที่ต้องปฏิบัติตาม และนะครับประเทศไทยไม่เสียเปรียบ คือเราเนี่ยหลักคิดไม่เอาเปรียบใครอยู่แล้ว
อืม
แต่ไม่ต้องไปเสียค่าโง่ ในเรื่องของการเจรจาเหมือนกับการเจรจาหยุดยิง
อืม
ทีนี้ประเด็นเนี่ยครับที่มันลุกลามเรื่องรั้วเนี่ย เพราะมันเซนซิทีฟปัญหามันไม่จบ นะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าวันนี้คนไทยเนี่ยนะครับ 70 80 90% ก็ว่าได้พร้อมจะสนับสนุนเรื่องการ สร้างรั้วทั้งสิ้น
ครับ
นะครับเพราะว่า มันประเทศมันจะมีปัญหาอย่างนี้ตลอดไม่ได้
อืม
มันควรจะจบด้านใดด้านหนึ่งรบก็รบเจรจาก็เจรจา นะครับเพราะว่าท้ายที่สุดนั้น ก็ไม่ได้เป็นผลประโยชน์นะครับกัมพูชาก็ อาจจะได้ประโยชน์ทางการเมืองแต่ประชาชนก็เดือดร้อนไม่ต้องเป็นอันทำมาหากินฝั่งไทยจะอยู่กันสภาพนะครับอีหลักอีเหลือกันได้ยังไง
อืม
จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคนที่อยู่ตามแถบชายแดน เขาก็ต้องการจบกันแบบสะเด็ดน้ำ นะครับถ้าค้างคากันอยู่เขาก็ไม่ปลอดภัย วันไหนก็ไม่รู้ว่าปัญหามันจะกลับเข้ามาใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการเจรจาที่นะครับแต่ต้องยกเลิก MOU 4344 ขึ้นมาก่อน แล้วการเจรจาใหม่นั้นเนี่ย นะครับ ก็ต้องนี้นะครับมีหลักประกันกันว่า มันทำได้จริง
อืม
ทำไม่ได้จริงนะครับ บันทึกกันแล้วละเมิดเลิก คือเราต้องมีมาตรการเนี่ยนะครับถ้ามันมีความเด็ดขาด คือประเทศมันไม่ต้องหน่อมแนมถึงขนาดว่า ใช้ลีลาทางการทูตสะสมความชอบธรรมกันไปเรื่อยๆนะครับเช่นเขาละเมิดก็ประท้วงไป ก็มีตัวอย่างแล้วว่าเขาเข้ามาอยู่ที่ละครอบครัวสองครอบครัวจนกระทั่งเต็ม แล้วก็คิดนะครับว่าเป็นประเทศของตัวเอง
อืม
ความจริงฝั่งเขาเข้ามายึดโดยไม่ต้องใช้กำลัง แต่ใช้เนี่ยนะครับ ความชอบธรรมที่ฝ่ายไทยชอบอ้างเนี่ย นะครับแล้วก็เสียดินแดนกันเป็นระยะระยะ แล้วก็คอยประท้วงเป็นประเทศที่ใช้กระดาษ A4 เปลืองที่สุดเลย คือไอ้ความทุเรศกันแบบนี้ นะครับที่มันสะสมกันมานั้นเนี่ย ผมว่ารัฐบาลนี้นะครับก็ไม่ควรที่จะมาได้ให้มันไปเกิดขึ้น คือผมมองว่าเรื่องการสร้างรั้วจุดไหนที่มันสร้าง นะครับมันเป็นการปฏิบัติการ อย่างน้อยที่สุดนั่นปัญหาแบบไอ้ที่หนองหญ้าแก้วแบบที่หนองจานก็จะได้ไม่เกิดขึ้น
อืม
นะครับเมื่ออยู่ร่วมกันไม่ได้ก็ต่างคนต่างอยู่ นะครับก็อย่าละเมิดกันมา แต่ว่าถ้าวันข้างหน้านี้นะครับถ้าผ่อนผันอะไรกันได้ แต่ก็ไม่เป็นภัยคุกคามใดๆกับประเทศไทยแล้วก็ค่อยว่ากันไป แต่ถ้ายังเห็นว่าเนี่ยครับสถานการณ์ประเทศก็ยังไม่ปลอดภัยก็ ต้องทำทุกวิถีทาง นี่ก็เป็นเรื่องของชาติบ้านเมือง คือผมก็ประหลาดใจกันว่านะครับ ว่าหลักคิดเนี่ยนะครับในเรื่องการจัดความสัมพันธ์เนี่ย ในเรื่อง MOU 4344 ดูเสมือนว่ากอดแน่นกันเนี่ย
อืม
นะครับและที่สำคัญที่สุดนั้น ว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมก็ต้องรู้แล้วเนี่ยนะครับ ว่าคนไม่พอใจเนี่ยมีอยู่มาก
ครับ
นะครับไว้ว่าคุณจะไปตกลงอะไรที่มันสวนกับความรู้สึกคือวันนี้คนไทยไม่ได้สนใจ
ครับ
นะครับไม่ว่าตำแหน่งแห่งหนใด ถ้าพูดไม่เข้าหูเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยกลายเป็นหนังคนละม้วนนะ
อืม
และก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า แม่ทัพเนี่ยนะครับภาคที่สองซึ่งก็มีเวลา วันนี้ก็ วันที่17มีเวลาเหลือ13วันเท่านั้น
อืม
ในตำแหน่งแม่ทัพ แต่ว่าเนี่ยครับได้รับความยอมรับ สูงมาก นะครับวันนี้เอานักการเมืองคนไหนก็ไปเทียบกันไม่ได้หรอกแต่ว่าแม่ทัพภาคที่สองก็ไม่ได้ นะครับ แสวงหาเรื่องอำนาจทางการเมือง หรือจะไปแข่งขันทางการเมืองแต่เป็นเครื่องยืนยันอย่างหนึ่งว่า บัดนี้อารมณ์รักชาติบ้านเมืองนั้น มีมาก นะครับและทุกมิตินั้นเนี่ยนะครับ ไม่ว่าใครเคยอธิบายอย่างไรก็ตาม บัดนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนกันโดยสิ้นเชิง ผมก็เตือนกันว่าการแสดงออกเนี่ยนะครับอะไรก็ตามณขนาดนี้อารมณ์ของคนไทยมันไปอีกแบบหนึ่งนะ
อืม
ส่วนใครคิดเนี่ยนะครับว่า ไม่เห็นด้วยก็ลองเสนอแนวทางลองสวนกันดูสิ ว่าอารมณ์มันไปขนาดไหน
อืม
คือเรื่องดินแดนนั้นเนี่ยนะครับ ความรักชาติบ้านเมืองนั้น ซึ่งปกติถ้ายามบ้านเมืองมั่งมีสีสุขคนอาจจะคิดเรื่องเหล่านี้น้อย แต่พอมันมีศึกสงคราม ไอการเลือกข้างประเทศไทยนั้นเนี่ย นะครับมันมีพลานุภาพ นะครับเพราะฉะนั้น อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าถ้าทางรัฐบาลเนี่ยนะครับเรื่องอื่นๆเรื่องเอาคนละครึ่งมาก็ทำไปเถอะ เรื่องแลนด์บริดจ์นะครับถ้าไม่ไปยกที่ 300,000 ไร่ทำไปเถอะ
อืม
Entertainment Complex ถ้าไม่มีบ่อนก็ทำไป
ครับ
นะครับแต่ว่าไอ้เนี่ยครับ แต่ถ้ามีบ่อนก็ต้องเห็นไหมมันไม่จบ แต่ผมก็เชื่อว่าเขาก็ไปทำเรื่อง 99 ปีการขายแผ่นดินเนี่ย ก็อย่าไปหาเรื่อง คือผมมองดูว่าเนี่ยนะครับในเวลา4 เดือนความจริงก็ไม่ได้อยู่กันง่ายๆนะ
ครับ
ถ้าพรรคเพื่อไทยนะครับเขาเกิด พูดง่ายๆว่าตาต่อตาฟันต่อฟันเมื่อไหร่
ครับ
ตั้งแต่ยื่นศาลรัฐธรรมนูญคุณสมบัติต้องห้าม นะครับของรัฐมนตรี เรื่องการยื่นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
อืม
นะครับวันนั้นเนี่ยนะครับ ทุกขลาภก็จะมาเกิดขึ้นกับพรรคประชาชน
อืม
และที่สำคัญจะทำให้กระดานทางตันเพราะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็จะไม่มีนายกไปยุบสภา
ครับ
นะครับมันชุลมุนชนละเกกันไปหมด
เออ
ส่วนปปช.ก็ดึงเรื่องมาตรา144นี่
ครับ
ไอ้นี่จะปาเกือบ5 เดือนแล้วนะโดยพลันเห็นไหม
ครับ
คือปัญหาเนี่ยมันมีเต็มกันไปหมดอะ
เพราะงั้นพี่ตู่มันมีคนสนใจอยู่ที่ว่ารัฐบาลนี้จะทำงานได้ไหมเพราะว่า4 เดือนก็เป็นเวลาที่น้อยแล้วแต่ว่าพอหันไปเหลียวมองทางฝั่งเพื่อไทยเนี่ยดูเหมือนว่าเขาก็คงจะไม่พอใจภูมิใจไทยมาอยู่ระดับหนึ่งนะครับเพราะงั้น ไอ้เรื่องต่างๆที่เขาอาจจะมีทีมกฎหมายในการร้องเรื่องคุณสมบัติรัฐมนตรีเองเรื่องตัวนายกรัฐมนตรีจะ มีความเป็นผิดเหมือนคุณเศรษฐาหรือไม่ในอนาคตหรือว่าเรื่องอื่นๆที่พอจะร้องได้คดีอื่นๆเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นปัญหาทำให้บางทีถ้าเผื่อว่าเรื่องมันเดินเร็วเนี่ยมันอาจจะได้เห็น อย่างที่พี่ตู่ว่าสถานการณ์มันวุ่นวายกันภายในแค่2 เดือนครึ่งอะไรแบบนี้ครับ
คือต้องไม่คืออะไรก็เกิดขึ้นได้ ผมเชื่อว่าถ้าเขาอยู่ถึง4
อืม
เดือนยังไงเขายุบสภาตามสัญญาอยู่แล้ว
อืม ครับ
แต่ว่าเนี่ยนะครับการเมืองเนี่ย บางทีก็ไปไม่ถึง2 เดือน
นั่นน่ะสิครับ
คุณ
ยังไม่ทันทำอะไร
สมชายวงศ์สวัสดิ์เนี่ยไปได้2 เดือนครึ่งเองนะ
เออ
นี่ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอมาถึงสถานการณ์นี้อะไรก็เกิดขึ้นมาได้และจะเห็นว่า นะครับว่าแม้ว่าเอามือกฎหมายฉมังอย่างอาจารย์บวรศักดิ์เข้ามาเนี่ยนะครับ
อืม
แต่ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าภายใต้ขีดจำกัดในการจัดตั้งรัฐบาล คือรอบนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีในการที่เอาคนนอกเข้ามา
ครับ
รอบหน้านี่ยากที่สุดที่จะจัดรัฐบาลหน้าตาแบบนี้
อืม
แต่ส่วนสัดส่วนของพรรคการเมืองเนี่ยนะครับ ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่ายเลย
อืม
นะครับต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร เพราะเนี่ยนะครับคำวินิจฉัยของคุณอุ๊งอิ๊งและคุณเศรษฐานั้น
น่าครับ
มันไปค้ำคอ ก็คือหมายความว่า คำวินิจฉัยผูกพันทุกองค์กรเนี่ยนะครับแล้วก็มีหลักในการพิจารณาอยู่แล้วเนี่ย ผมว่าเนี่ยนะครับ มันยากไปหมด
อ่า
นะครับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้หมายความว่าง่ายๆ
ครับ
นะครับมันหมายความว่าเรื่องประชามติแต่มันต้องไปแก้เรียงกันตามลำดับ
ครับ
นะครับกว่านะครับก็คือหมายความว่า ไอ้เป้าหมายเนี่ยนะครับถึงการแก้ไข ให้แล้วเสร็จ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ให้ง่ายดายแต่เพียงแต่ว่าการวางเป้าเรื่องการทำประชามติ ช้าที่สุดในวันเลือกตั้งก็ประเทศก็ไม่ควรจะไปเสียเงิน นะครับเพิ่มถึงไหนก็จ่ายเงินค่า
เลือกตั้ง
เลือกตั้งไปแล้วก็ควรจะทำประชามติ
อืม
และความเป็นจริงนั้นในการทำรัฐธรรมนูญ นะครับในพูดง่ายๆประชามติอีกครั้งหนึ่งนั้นเนี่ย ก็ควรให้ไปตรงกับวันเลือกตั้งใดๆ
ครับ
นะครับเพราะว่าประเทศมัน คือมันแท็กติกมันซ้ำซ้อนหมดอะ เหมือนวันนี้นะครับเลือกตั้งส่วนท้องถิ่นนะ ก็ควรเช่นว่าถ้านายกลาออก สภาก็ควรจะพ้นโดยอัตโนมัติ ไปเลือกกันคนละครั้งทำไมต้องจ่ายเงิน2 ครั้ง
อืม
นะครับเลือกนายกวันสภาวันความจริงนายกไปสภาก็ต้องไป
ครับ
แบบสภาผู้แทนราษฎรเห็นไหมคือมันไม่ได้คิดวิธีการแก้ไขปัญหา นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะแลเห็นได้อย่างชัดเจน ว่าหลักที่นายกตัดสินใจลาออก และนะครับเราก็ไม่มีการแก้เลยว่า สภามันควรจะไปทันทีในส่วนท้องถิ่น
ครับ
เราก็ต้องมาจัดการเลือกตั้งและเสียเงินการเลือกตั้งโดยเปล่าประโยชน์
อืม
ผมก็วาดหวังกันว่าแต่ละอย่างมันควรจะรับการแก้ไข ในแต่ละเรื่องในแต่ละราวเพราะว่าที่ยังเป็นอยู่ปัจจุบันนี้ที่เราไม่กล้าเปลี่ยนแปลงนั้น มันคือความเสียหาย ที่ทำให้ประเทศเกิดภาวะความล้าหลัง อย่างรุนแรง นะครับวันนี้ในทุกมิติ นะครับในการจัดสรรทรัพยากรเนี่ย คือประเทศไทยเราไม่ควรที่จะนะครับเราเป็นประเทศที่มีความยากลำบาก ถ้าการจัดสรรทรัพยากร มีความเสมอภาคและมีความเป็นธรรม คือในแต่ละเรื่องเนี่ย นะครับเราคิดกันสารพัดแต่อะไรที่จะเป็นผลประโยชน์และเป็นสมบัติชาติ เรามักจะยกให้เนี่ยนะครับไม่ว่ากลุ่มทุนหรือต่างชาติเสมอ
ครับ
คือผมว่านี่นะครับการสังคายนาประเทศ มันควรที่จะคิดอ่านแต่ผมไม่ได้วาดหวังว่า4 เดือนมันจะทำอะไรได้อย่างที่ผมบอกว่า4 เดือนเนี่ยนะครับไม่กระทำบางอย่าง นะครับและกระทำในสิ่งที่พึงจะกระทำได้นะครับแล้วก็เดิมพันอนาคต ไอ้นั่นนะครับเป็นสัจธรรมที่จริงที่สุด
อืม
นะครับแต่ว่า เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า2 ปีที่ผ่านมานั้นเหมือนเป็นเวลาที่สูญเปล่า เพราะนโยบายก็ไม่ได้ใช้สักข้อนะงบประมาณนี้นะครับแผ่นดินก็เท่าเดิม นะครับบางปีก็สูงเข้ามาเนี่ย ปาเข้าไป7 ล้านล้านแล้วสภาพประเทศ2 ปีนี่
อืม
กับเงินเท่านี้ซึ่งไม่รู้ว่า ไปจมหายกันตรงไหนเห็นไหม
อืม
คือเราก็คิดกันว่า ความเป็นจริงนั้นคนไทยก็มีคนเก่งจำนวนมาก เราไม่ได้แพ้อะไรสิงคโปร์เลย นะครับทำให้มันถูกต้องทำให้ความโปร่งใสมันบังเกิดและก็ปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันอย่างจริงจังเนี่ย บ้านเมืองมันก็เดินกันไปได้แล้ว
อืม
นะครับเราก็ไม่ได้โง่กว่าใครเขาแต่ว่าไอ้ระบบของเราเนี่ย นะครับมันพาให้ประเทศเกิดภาวะของความล้าหลังและก็เกิดความเสียหายแล้วก็ไม่มีวี่แววว่าจะฟื้น
อืม
นะครับเราเดินล้มอย่างไรก็เดินเพื่อล้มอย่างนั้น
อืม
นะครับสภาพการกันแบบนี้ นะครับพวกผมก็พยายามจะคิดอ่านว่า เราควรที่จะมีทางเลือก นะครับหรือมีข้อที่จะนำเสนอ นะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ปรารถนาที่จะเข้าไปมีอำนาจเสียเอง
ครับ
นะครับก็วาดหวังกันว่า นะครับอะไรก็ตามในช่วงระยะผ่านนั้นเนี้ย นะครับจะด้วย นะครับจะได้ใช้ความรู้ความสามารถคิดอ่านกัน คืออย่ามองว่าคนเห็นต่างเป็นศัตรูที่ต้องใช้คำนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ เพราะเนี่ยนะครับในส่วนภาคประชาชนที่มีความปรารถนาให้ประเทศดีขึ้น จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า เรื่องที่ภาคประชาชนยืนขวาง นะครับกับ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสำเร็จเกือบทุกเรื่อง
ครับ
นะครับไม่ว่า แบ่งผลประโยชน์ไทยกัมพูชา 50-50 แหล่งพลังงาน เรื่องคาสิโน นะครับ และก็เรื่องนี้นะครับ ที่เกี่ยวข้องเนี่ยกับการขายชาติต่างๆนั้น
อืม
หยุดชะงักก็ชี้ได้ชัดกันว่า เสียงของประชาชนก็ยังมีน้ำหนักกันอยู่เสมอ
อืม
และก็ชี้ให้เห็นว่า แม้ว่าจะเป็นรัฐบาลที่มีเสียงข้างมาก ถ้าปราศจากซึ่งความชอบธรรมกันแล้วเนี่ย นะครับแน่นอนที่สุดจะไปตายคาศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
หรือจะไปตายในสนามของประชาชนก็ตามนั้น อย่างไรมันก็ฝืนกันไม่ได้
ครับ
นะครับถ้าทำอะไรได้ทุกอย่างป่านนี้ก็ไม่มีสภาพแบบนี้
อา
และก็ไม่จบลงอย่างที่เราเห็นวันนี้
คืออุบัติเหตุการเมืองของนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินในรอบหน้าเนี่ยนะครับถ้าหากว่ามันมีมือกฎหมายหรือนักร้องเกิดขึ้นมาอีกเนี่ยนะครับก็มันมีความเป็นไปได้แบบนั้นอยู่เพียงแต่ว่าถ้าในช่วงจังหวะเวลาก่อนจะตัวเองจะ ถูกตัดสินหรือว่าเรื่องมันถึงศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมาในกรณีแบบคุณเศรษฐาทวีสินหรืออดีตนายกแพทองธารเนี่ยนะครับมันก็ยังมีช่วงเวลาที่สามารถจะเร่งดำเนินนโยบายอย่างน้อยก็มีเวลาสักประมาณ2 เดือนครึ่งหากมีอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆแล้วก็เร่งทำนโยบายสำคัญสำคัญแล้วค่อยยุบสภาอีกแบบนั้นยังทันไหมครับพี่ตู่อย่างเช่นแก้ปัญหาเขมรทำเรื่องเศรษฐกิจเล็กๆน้อยๆไปก่อนทำอะไรไปก่อนแล้วยุบซะ
คือทำตามเวลาตามที่กำหนด
อืมอืม
นะครับความเป็นจริงนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าไม่ใช่เรื่องยากอะไร
ครับ
ยกเลิก MOU 4344 มันจะยากอะไร
อืมครับคือเร่งทำไปเลยเดือน2 เดือน
มันจะความจริงก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ครับ
ปัญหามันสะสมมาอยู่แล้ว
อืมแล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุก็ไม่เป็นไรก็แก้เสร็จแล้ว
ก็คือปัญหาก็คือว่าต้องคิดเรื่องชาติบ้านเมือง
อืม
การคิดเรื่องชาติบ้านเมืองมันพริบตาเดียวไอ้นี่ก็ไม่ต้องใช้งบประมาณทำอะไร
ครับ ครับ
เห็นไหมการตัดสินใจยกเลิกประกาศเด็ดขาดไม่เอาคาสิโนเด็ดขาดหรือประกาศในการจัดการการพนันออนไลน์เด็ดขาด
ครับ
นะครับเรื่องการขายแผ่นดิน99 ปีไม่มีนี่ผมยกตัวอย่าง
ครับ อืม
ของแบบนี้เนี่ยครับ คือมันแทบจะไม่ได้ใช้อะไรความรู้ความสามารถอะไรมันใช้หัวใจ
ครับ
เรื่องความรักชาติบ้านเมืองเพียวๆเนี่ย
อืม
ความจริงมันไม่ได้เสียเวลาอะไรเลย
ครับ
นะครับก็คือหมายความไปทำลายสิ่งที่มันจะทำลายชาติ ความเป็นจริงเรื่องนี้มันก็พลิบตาเดียวแค่นี้ก็ได้ใจ คนเต็มที่แล้ว
อืม
นะครับ สมัยก่อนเนี่ยนะครับ คือเรามองว่าการตัดสินใจ นะครับของผู้นำมันมีผล ต่อการเปลี่ยนแปลงของประเทศ การตัดสินใจใด ถ้ายึดผลประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ และเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชน อย่างไรก็ได้รับการยอมรับจากประชาชน
อืม
นะครับก็คือหมายความว่า อะไรที่เป็นผลประโยชน์กับประเทศไทย และคนไทยก็มีความรู้สึกอย่างนั้นแล้วเนี่ย นะครับก็ควรที่จะตัดสินใจอย่างไม่ชักช้า
ครับ
การตัดสินใจที่ช้านั้น ยิ่งจะสร้างความเสียหาย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็วาดหวังกันว่า จะกี่วันก็ตามไม่ใช่รัฐสาระสำคัญที่เพราะว่า4 เดือนทางการเมืองแป๊บเดียว นะครับแค่ เวลานี้แต่ละพรรคการเมืองเนี่ย แค่เตรียมการเลือกตั้งนี้ก็เหนื่อยแล้ว
อืม
นะครับแทบจะเอากันไม่ทันนี่ไม่นับ
ครับ
นะครับพรรคที่เป็นรัฐบาล ฝ่ายค้านต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบอะไรสารพัดสารพันนั้น แต่ว่านี่ครับเรื่องการเตรียมการเลือกตั้งเนี่ยเพราะว่าไม่ใช่ว่ารอยุบสภาแล้วจะไปเลือกตั้งมันต้องทำมันไอ้4 เดือนนี่น้อยมากทางการเมือง
ทำเรื่อยๆครับ อืม
บางเนี่ยนะครับถ้าเป็นสถานการณ์ปกติก็เตรียมตัวกันเป็นปีๆแต่ว่าไอ้เวลาที่มันเป็นลักษณะเห็นปลายทางอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ว่าอย่างไรจะต้องมีการยุบสภาตามกำหนดนั้นเนี่ยหรืออาจจะต้องมีอันเป็นไปกันก่อนนั้นเนี่ยแต่ละพรรค